สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนพอจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัครบัตรเครดิตของ UOB กันค่ะทุกคนกับบัตรเครดิต UOB Makro นั่นเองค่ะซึ่งถ้าใครนะคะเป็นสายทำธุรกิจนะที่จะต้องมีการ co กับ Makro ค่ะซื้อของจาก Makro เป็นประจำอยู่แล้วนะคะจะต้องใช้จ่ายผ่านตัว Makro อยู่แล้วเนี่ยพลอยบอกเลยนะคะว่าบัตรเครดิตตัว UOB Makro ตัวนี้นะคะจะคุ้มแล้วก็เหมาะกับเพื่อนๆมากนะคะเพราะว่าตัวสิทธิประโยชน์ของบัตรตัวนี้นะคะมอบให้แก่คนที่ใช้แมคโครบ่อยๆนะคะซื้อของจากแมคโครบ่อยๆเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะโดยในตัวบัตรเนี่ยเขาจะมีสิทธิประโยชน์อะไรนะคะเงื่อนไขมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยมาสรุปให้ฟังกันทั้งหมดเลยค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากที่จะสมัครบัตรเครดิต UOB Makro กันแล้วนะคะเดี๋ยวพลอยเนี่ยจะมีการทิ้งลิงก์นะคะเอาไว้ให้ที่ด้านล่างค่ะทั้งในตัว description นะคะแล้วก็ในตัวคอมเมนต์นะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะและเดี๋ยวเรานะคะไปโผล่สู่หน้าเดียวกันค่ะในหน้าการสมัครบัตรเครดิตของ UOB Makro กันได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยโอเคค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆนะคะกดที่ลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะคะเราเนี่ยจะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันนะคะในหน้าเว็บไซต์นะคะของตัวการสมัครบัตรเครดิตของ UOB กันเลยค่ะทุกคน ซึ่งหน้าตาตัวเว็บเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ โดยภายในเว็บไซต์นะคะก็จะมีให้เราเนี่ยเลือกสมัครบัตรเครดิตแบบหลากหลายเลยนะคะ ใครอยากสมัครบัตรเครดิต UOB ตัวไหนเนี่ยก็สามารถที่จะสมัครได้เลยค่ะทุกคน แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะบัตรที่พลอยจะมาแนะนำกันนะคะนั่นก็คือบัตรเครดิตนะคะ UOB Makro นั่นเองค่ะ โดยในบัตรตัวนี้นะคะจะมีสิทธิประโยชน์อะไรกันบ้างเนี่ยวันนี้เรามาเริ่มสรุปให้ฟังกันเลยดีกว่าค่ะโดยสิทธิประโยชน์นะคะของบัตรตัว UOB Makro ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเราเนี่ยจะได้รับสองคะแนนนะคะสะสม UOB Reward นะคะทุกวันที่ สิบหก ของเดือนค่ะทุกคน นอกจากนี้นะคะยังจะได้รับ หนึ่ง คะแนนสะสม UOB Reward นะคะสำหรับทุก หนึ่งร้อย บาทนะคะของยอดค่าใช้จ่ายใน Makro ค่ะและทุก ยี่สิบห้า บาทนะคะของยอดค่าใช้จ่ายอื่นๆค่ะก็จะสามารถได้คะแนนกันในส่วนตรงนี้นะ นอกจากนี้นะคะยังมีทุก ห้าพันห้าร้อย คะแนนนะคะแลกรับบัตรกำนัลนะคะแมคโครไปเลยมูลค่า ห้าร้อย บาทค่ะเพื่อนๆคุ้มมากๆนะถ้าเราสะสมคะแนนอยู่แล้วนะคะแล้วยังได้ส่วนลดจากแมคโครได้อีก ห้าร้อยเนี่ยพูดเลยนะคะว่าคุ้มมากๆเลยนะในส่วนต่อไปค่ะทุกคนเราเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ซื้อบัตรชมภาพยนตร์นะคะในราคาเพียง หกสิบเก้า บาทนะคะต่อที่นั่งนะคะที่ เอส เอฟ นะคะทั่วประเทศเลยนะคะจำกัด สอง ที่นั่งต่อเดือนนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายค่ะคือเราเนี่ยจะได้รับเครดิตเงินคืนนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะณสถานีบริการน้ำมันเชลนะคะทั่วประเทศเลย เมื่อมียอดค่าใช้จ่ายครบถูก แปดร้อย บาทนะคะต่อ sales slip นะคะก็รับเครดิตเงินคืนไปเลยอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อนๆพูดเลยนะคะว่าใครที่แบบว่าชอบช็อปแมคโครอยู่แล้วนะคะหรือว่าใช้จ่ายผ่านบัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลอยพูดเลยนะคะว่าบัตร UOB Makro ตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะทุกคน ทีนี้นะคะถ้าใครได้ฟังสิทธิประโยชน์ไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะสมัครบ้างนะคะเราไปดูคุณสมบัติกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับคุณสมบัตินะคะของผู้ที่จะสมัครบัตรเครดิตตัวนี้ได้นะคะนั่นก็คือจะต้องมีอายุนะคะอยู่ระหว่าง ยี่สิบ ค่ะถึง หกสิบ ปีนะคะทุกคนนะโดยเป็นคนไทยนะคะที่มีรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยก็สามารถที่จะสมัครบัตรเครดิตตัวนี้ได้แล้วค่ะทุกคนโดยอายุงานนะคะทุกคนในฝั่งของพนักงานประจำนะคะขอคนที่มีอายุงานเนี่ยสี่เดือนขึ้นไปนะคะแล้วก็ผ่านการทดลองงานค่ะส่วนในฝ่ายของเจ้าของกิจการนะคะนั่นก็คือจะต้องมีการเปิดกิจการมาแล้วนะคะทั้งหมดสามปีด้วยกันค่ะทุกคนทีนี้นะคะทุกคนพออยากแนะนำนะคะในส่วนของเรื่องของอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ค่าธรรมเนียมค่ะเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยที่เรามีการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะคะในตอนสิ้นเดือนเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องชำระเงินคืนเนาะเพราะฉะนั้นนะคะในส่วนของค่าธรรมเนียมแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยพออยากให้เพื่อนๆคำนึงไว้ให้เยอะๆเลยนะคะแล้วก็ดูกันสักนิดนึงนะคะว่าเฮ้ยเราจะต้องจ่ายเงินคืนยังไงนะคะอัตราดอกเบี้ยเขาอยู่กันที่เท่าไหร่แบบนี้นั่นเองนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ชำระได้ตรงเวลานะคะแล้วก็ไม่เสียเครดิตนะนอกจากนี้เนี่ยเรายังจะสามารถคำนวณได้ด้วยนะคะว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราจะต้องจ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะหรือว่าเฮ้ยมันมีค่าใช้จ่ายอะไรที่เราสามารถงดให้เราไม่ต้องจ่ายได้ไหมเผื่อมันจะคุ้มมากขึ้นในการที่เราใช้บัตรเครดิตแบบนี้นั่นเองนะคะทุกคนนะโดยค่าธรรมเนียมของบัตรตัวนี้ค่ะเขาบอกว่าในปีแรกเนี่ยฟรีค่าธรรมเนียมไปเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับปีต่อไปนะคะค่าธรรมเนียมบัตรหลักเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะทุกคนโดยเราเนี่ยสามารถยกเว้นค่าธรรมเนียมได้นะคะถ้าเราเนี่ยมียอดค่าใช้จ่ายผ่านบัตรนะคะ สองแสน บาทต่อปีขึ้นไปเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็สามารถยกเว้นได้ค่ะนั่นก็คือไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนั่นเองนะคะทุกคนนะแล้วทีนี้ค่ะทุกคนในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะคะเขาบอกว่าดอกเบี้ยเนี่ยสำหรับชำระเงินคืนขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะเพื่อนๆส่วนอัตราผ่อนชำระคืนขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนของยอดเงินนะคะตามใบแจ้งยอดบัญชีในแต่ละเดือนนั่นเองค่ะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีการเบิกถอนเงินสดออกมาใช้เนี่ยจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะของเงินสดที่เราเนี่ยมีการเบิกถอนแต่ละครั้งนั่นเองค่ะเพื่อนๆโดยระยะเวลานะคะการชำระคืนแบบปลอดดอกเบี้ยนะคะสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะทุกคนนะหากเราเนี่ยมีการชำระตามกำหนดค่ะสูงสุดเนี่ยห้าสิบห้าวันนะคะนับจากวันที่สรุปยอดรายการครั้งก่อนค่ะเพื่อนๆก็คือถ้าเราเนี่ยมีการดูวันนะคะว่าเฮ้ยฉันจะต้องจ่ายเนี่ยภายในห้าสิบห้าวันนี้นะคะก็ปลอดดอกเบี้ยไปเลยพูดเลยนะคะว่านอกจากได้รับสิทธิประโยชน์แล้วนะแล้วถ้าเรารู้ในส่วนนี้เนี่ยก็จะคุ้มมากๆนะคะเพราะว่าก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยด้วยนะคะเพื่อนๆนะ และนี่นะคะก็เป็นทั้งคุณสมบัตินะคะสิทธิประโยชน์นะคะแล้วก็อัตราดอกเบี้ยแล้วก็ค่าธรรมเนียมที่พลอยเอามาฝากกัน ทีนี้นะคะถ้าเพื่อนๆฟังถึงตรงนี้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากสมัครบัตรเครดิตตัวนี้จังนะคะเพื่อนๆนะให้เราเนี่ยเลื่อนลงไปด้านล่างได้เลยนะคะของลิงก์ที่พลอยให้เอาไว้นะแล้วก็นี่ค่ะทุกคนเขาจะบอกว่าสำหรับใครที่สนใจสมัครบัตรเครดิตอยู่ UOB นะคะให้เรากรอกข้อมูลไปได้เลยค่ะเพื่อนๆโดยข้อมูลนะคะก็จะมีในส่วนของชื่อนามสกุลหมายเลขมือถือนะคะอีเมลของเรานะคะอาชีพรายได้ต่อเดือนของเรานะคะเพื่อนๆนะเลือกประเภทของบัตรค่ะโดยบัตรตัวนี้ที่พลอยเอามาแนะนำนะคะจะเป็นบัตรแมคโครนะคะเพื่อนๆนะก็ให้เพื่อนๆกดที่ลูกศรนะคะเลื่อนลงมาได้เลยนะคะบัตรเครดิต UOB Makro นะคะเลือกไปได้เลยหลังจากนั้นนะคะพิมพ์ข้อมูลเพิ่มเติมที่เราอยากสอบถามอะไรต่างๆไปได้เลยนะคะทุกคนนะแล้วหลังจากนั้นค่ะติ๊กถูกยอมรับเงื่อนไขนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็กดคำว่าตกลงไปได้เลยค่ะหลังจากที่เรานะคะมีการกดตกลงส่งข้อมูลไปเรียบร้อยนะคะข้อมูลของเราเนี่ยก็จะถูกส่งให้กับทาง UOB ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เราเนี่ยนั่งรออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะเพื่อนๆเพื่อให้พนักงานเนี่ยทำการติดต่อกลับมาหาเราค่ะหลังจากที่พนักงานนะคะติดต่อกลับมาหาเราแล้วนะคะเราเนี่ยก็สามารถพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องบัตรเครดิตนะคะหรือว่าถ้าใครมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถพูดคุยกับพนักงานท่านที่โทรมาได้เลยนั่นเองค่ะและนี่นะคะก็เป็นวิธีการสมัครบัตรเครดิต UOB Makro นะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะโดยถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากสมัครตามกันอย่าลืมกดที่ลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกนะคะแล้วก็สมัครตามวิธีที่พลอยบอกกันได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย